สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนนะคะ วันนี้ปังปอนหยุดงาน เราก็เลย หาค่ากับข้าวซะหน่อย มา ตัดไม้ไป แลกเป็นเงิน ไม้ป่าเราเอง สวนเราเอง สวัสดีค่ะ ปังปอน วันหยุดค่ะ วันนี้เถ้าแก่หยุดงาน หยุด
ไม่หยุดบ่
หยุดสามวันนู่น เราจะไปทำอะไรเนาะ
สองเหรอ
สองหรือสาม
เปิดวันจันทร์
อ๋อ ก็สองวันเองสิทาง หยุดวันจันทร์ เสาร์กับอาทิตย์หยุด นั่นแหละ แล้วก็มา หาค่ากับพงกับข้าว เพราะเรา มาอยู่ที่นาเราเอง เลื่อยไม่ได้ใช้นานแล้ว <laughs> ตั้งแต่ตกงานตอนนู้น
ไม่เข้าเลย
ไม่คมแล้วเลื่อย <laughs> โอ้ยตาย <laughs> จะได้เต็มรถไหมเธอ มือจะพองก่อนไหมเนี่ย
เอาซ้ำที่ได้
ทั้งมีด ทั้ง ทั้งพา ทั้งเลื่อย ไม่ได้ใช้นาน มันก็หายคม
แถมด้ามบุญ
แถมด้ามก็ไม่มีอีก มือพองแน่เลย ไปเดินหาบักต้องแล่งก่อนบัก
โอ้เดินมาเนี่ยเยอะแยะทางเข้ามาเนี่ย
นั่นละเห็นอยู่ ไปถ่ายเอาก่อน นี่ค่ะ เขาเรียกว่า หมากน้ำเต้า หมากต้องแล่ง <laughs> หมากต้องแล่ง หมากน้ำเต้า เมื่อก่อนนี้เด็กๆไปเลี้ยงควาย โอ้ย หาเก็บกินทั้งวันเลย กินแต่น้ำเต้า อันนี้ตีนเป็ด อันนี้ อันนี้ไม่ใช่น้ำเต้า อันนี้ตีนเป็ด มันมีทั้งน้ำเต้าทั้งตีนเป็ด หวานหวาน หวาน เก็บบากต้องแล่งก่อน บากต้องแล่งหรือบากน้ำเต้า ไม่ยังไม่สุก มีแต่ดิบๆยังไม่สุก โอ้ยลมตายโอ้ย <laughs> บักน้ำเต้านี่แหละ นี่ไงบักน้ำเต้า เต้า เป็นตอนเมื่อก่อนนะเด็กๆเนาะ ตอนเช้าก็กินข้าวเช้าก่อนแล้วก็ ไปเลี้ยงควายเนาะ แล้วกินข้าวอิ่มอิ่ม ไม่ห่อข้าวสิ อิ่มมากคิดว่าจะไม่หิว โอ้ย พอไปแล้วหิวข้าวทีเนี้ย เอ๊ะหาเก็บน้ำตาอยากกิน กินยังไงมันก็ไม่อิ่มเหมือนข้าวเนาะ ตั้งแต่ผัดนั้นมา ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะไม่ห่อข้าวอีกเลย เกือบตาย หิวข้าวนี่มัน เข็ดจะตายไม่ทำอีกแล้วเลยแหละ เดี๋ยวละ บักต้องแรง หรือบักน้ำเต้าอันเดียวกัน ฝั่งนี้บางแล้วต้นไม้ฝั่งนี้บางแล้ว ฝั่งนู้นยังหนาๆอยู่ ตอนปอนตกงานตอนนั้นน่ะตัดฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนี้รู้สึกบางแล้ว หวาน น่าจะเจอเห็ดหน่อยนะทำไมไม่มี เจอเห็ดหน่อยนะสักกลุ่มเห็ด โคนสักกลุ่มหน่อยเด้ กว่าจะตัดเสร็จต้นหนึ่งเพราะว่า เลื่อยมันไม่คมขนาดต้นเล็กๆนั่นแหละ ถ้าต้นใหญ่อะ ไวแล้ว กลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อน เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน ของรักและความขาดแคลน หอมแต่ว่า เห็ด แต่มันบ่มี เห็ด ต้องพลิก พลิกไม่ได้ มันพลิกไม่ได้ มันติดกลางมัน ติดกิ่งมัน อยากเห็น บัวเธอท้อ ต้องเริ่มจากศูนย์ ลงทุนกับการไม่พอ ความหวัง ไปเที่ยวเกิน ตะเกียงไปสู้เรื่อยมา โอ้ ดอกเล็บแมว แต่ว่าบ่มีหน่วย เล็บแมว หมากเล็บแมว